สกินสวยจัง เอ๊ะอะเดี๋ยวยังวะ ขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> มาเร็วมาเร็วฟอเรนมาถ่ายรูปกันเร็วเพื่อน <laughs> สกินสวยจังขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> เรียบร้อย โอ้ยเป็นไง โอเคโอเคขอบคุณครับผม บ๊ายบาย
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
เฮ้ย ซื้อล่วงหน้าเหรอ ใช่ เฮ้ย เท่เท่ โอเคครับ โอเคครับถ่ายรูปเรียบร้อย โอเค ฟอเรนฟอเรนขอถ่ายรูป มา ฟอเรน มานี่ มานี่เลย มา ขอถ่ายรูปเหรอ มาต้องเปิดประเด็น เอ้ย เปิดไปให้เขานะ โอ้ไปละ เดี๋ยวกลับมาเปิดนะ รอแป๊บนะ ฟอเรน โอ้ เพื่อนนายมาแล้วเราหนีเราดีกว่า นี่ วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวสกินบลีชเทพมรณะนะครับบลีชเทพไอ้เคียฟอเรนฟอเรนฟอเรนกูจะเอาฟอเรนโอ้ยแม่งบลีชเอ็กเซลเอ้ยบลีชเทพมรณะอยู่ไหมโอ้โห อยู่เรียบร้อยเรียบแตก <laughs> อยู่ไม่เป็นที่เป็นทางเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว โอเค มากลางวงกลางวงลงตีนไปเลยโอ้โหบวก shutdown เรียบร้อย มาเอาอีกเอาอีกเฮ้ยซานิสเอาซานิสเร็ว โอ้โหโหโหเพื่อนถอยก่อนเพื่อนมาเราบวกให้เอง มากูเปิด ulti แล้วบังไข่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 เรียบร้อยตูเรียนแตก เฮ้ยโอ้ยเจ็บโอ้โหมาบุกขนาดนี้มาดิมาดิมาดิโดนแตกเรียบร้อยเอาเฮ้ยไปไหนเรียบร้อยครับผม เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับป้อมแตกแล้วเดี๋ยวฟอเรสเรียบร้อยครับลาเพื่อนเรียบร้อยเก่ง เฮ้ยโอ้โหขาป้อมขาป้อมตูเรียนจะไปไหนเพื่อนตูเรียนหุ่นยนต์โอ้โห โอ้ my god อะไรนะมันชื่ออะไรนะอิจิโกะป่ะอิจิโกะอิจิโกะซูโกะอาโกะอะไร โอ้ย มากิลเดอร์เหรอ กิลเดอร์ก็กิลเดอร์สิเอาเฮ้ยกิลเดอร์แตกโอ้เรียบร้อยครับลาดเพื่อนแล้วก็ เฮ้ยเข้าป้อม3-1บุกบุกบุกโอ้โหฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้เจอ อุจิกิอิจิโกะอะไรสักอย่างเลยอุจิกิอุอิเอะ โอเค เราไปเข้าเกมใหม่กันเลย นี่เรามาเริ่มเลยนี่มาอยู่ไหน skin ลิปโป้ลิปโป้อยู่ไหน เอ้ย มาแล้วเป็นไง อิจิโกะ อิจิโกะอะไรวะ เดี๋ยวนะ อ่านชื่อไม่ถูกแป๊บนึงนะ ปักหมุดไว้ก่อน โอเค จะได้เลือกตัวง่ายๆนะครับผม อิจิโกะคุโรซากิ อิจิโกะคุโรซากิ เรียบร้อย คุโรซากิอะไร เราเอาอะไรดีวะ เอามาแรกอันแรกแล้วกัน โอเค อิจิโกะคุโรซากิ เขาบอกว่าเอาเสียงภาคคนภาคในการ์ตูนมาเองด้วยนะเนี่ยการ์ตูนเรื่องนี้ผมเคยดูอยู่ เท่นะ เท่ป่ะ เป็นไง ดูแบบเท่ยมทูต มันมีภาคคนเล่นด้วย ภาคคนแสดงเราไปหาดูกันได้ สนุกอยู่ สนุกเลยแหละ ภาคคนแสดงอะนะ มันเป็นแบบ The Movie อะ ดาราเล่นก็ดัง ดังดาราญี่ปุ่น ผู้ชายญี่ปุ่น ไม่ใช่ผู้หญิงญี่ปุ่น ผู้ชายญี่ปุ่นนะจ๊ะ โอเคครับ รอมันโหลดไป โอ้โห เป็นไงข้างหลังพื้นหลังเป็นแบบเป็นเมืองญี่ปุ่นนะ เป็นแบบเมืองที่อิจิโกะอยู่นะ ที่อะไรนะ ผู้หญิงนี่มันแบบ มันไปเจอยมทูตอะแล้วมันก็แบบมีผู้หญิงยมทูตมาจากโลกอะไรไม่รู้อะลองไปหาดูกัน ผมก็ลืมแล้วไม่ได้ดูนาน นานมาก ไม่ได้ดูนานมาก โอ้ เป็นไงเท่ไหม Bleach เทพมรณะ โอ้ เป็นภาษาไทยด้วย Bleach ภาษาอังกฤษแต่เทพมรณะภาษาไทย โอเค แล้วก็จะตัดไปตอนที่เกมเริ่มเลย โอเคเดี๋ยวมาแล้ว ดูสิ เริ่มเกมมาเป็นยังไงบ้างครับผม เอ๋ ว้าว ตาแรกเป็นยังไงบ้างวะเนี่ย โอ้ my god ไม่ได้ดูรีวิวมาก่อนเลยนะ เพราะว่าผมซื้อมา เอาเลยโอเค เดินไปใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยเพื่อนใจเย็นนะ skin เนี้ยผมซื้อมาก่อนที่มันจะมีคลิปรีวิวจากเพจ ROV เว้ย มันเอามาขายก่อน ก่อนที่มันจะเอาทำคลิปลง ยังไม่ได้ดูเลยว่า skill เป็นไงเนี่ย เพิ่งมาเล่นครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ มา skin ใหม่แต่ลิปโป้กูเล่นมานานแล้ว เรียบร้อยแตก first blood ไม่ได้ first blood ว่ะพี่อะฝั่งนู้นแม่งได้ก่อน ปัดโธ กลับบ้านกันเถอะ นี่ผมได้นี่มาด้วย อีโมจิ อีโมจิอิจิโกะแบบปวดหัวปวดตับ ไป เตรียมเข้าป้อม 4 3 2 1เข้าป้อม ตีป้อม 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 ตี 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 เอาเฮ้ย ใครมาน่ะ แอนเต้มาเหรอแอนเต้แอนเต้ ไป ตีป้อมแอนเต้ก่อน ตีแอนเต้แตกก่อนเร็ว ตายป่าวะ เอาไปไหนแล้วแอนเต้ มานี่ มานี่ ไปไหน อ้าว โดนลาด เฮ้ย เอาลาวิวก็ได้ ลาวิว ลาวิว แตก เรียบร้อย โอเค สวย หุย ยกร้อย ยกร้อย ใครวะเนี่ย มาอิซินิเทรียซินิเทรีย โอ้ เฮ้ย ลิง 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 เฮ้ย ลิงจะตบคิกซี่ป่าวะนะไอ้เหี้ยลิงกลับมาแล้ว ลิงกลับมาแล้ว คิกซี่โดนตบ คิกซี่โดนตบไม่เป็นไร เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน ซาต้า โอ้โห ไม่ได้ว่ะ แทงไม่มา เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ปลาหมึกไปไหนเนี่ย โอ้ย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 แป๊บนึงโอ้โหติแล้ว ดูเชิงก่อน นี่ บังไข่เรียบร้อย เฮ้อซาต้าโดนบังไข่ไปแล้ว โอ้ย มันเอ้าติดติดโอ้โหติด ulti อนาเต้ว่ะ skill เสียเลย ไม่เป็นไรรอเพื่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนเดี๋ยวตายตายหมู่ไม่ได้ไม่ได้ โอเคค่อยๆไปค่อยๆไปตี creep ไปก่อน เป็นไง skill สวยไหม skill เป็นแบบสีดำๆแดงๆนะเห็นไหมดูดิเป็นดำๆแดงๆนะเป็นแบบคลื่นๆคลื่นๆดำๆแดงๆนี่เท่ปะ ตอนกด ulti ก็เป็นบังไข่นั่นเอง เอ้ยโอ้โหตอนนี้เราอยู่ในร่าง เหมือนจะบังไข่แต่ยังไม่บังไข่นะครับโอเคไป แตก โอเคผมเจออ้อยอีอ้อยอยู่ไหนอีอ้อยอยู่ข้างล่างอีอ้อยอยู่ไหน ไปบวกกับอีอ้อยดีกว่าอีอ้อยมานี่อีอ้อยเรียบร้อย อีอ้อยแตกนะ ulti ผมว่า ulti มันดูธรรมดานะแต่มันเป็นแบบควันแดงๆแล้วก็แบบทำท่าใส่หน้ากากนะแล้วก็จะมีแบบอะไรขาวๆแปะหน้าอยู่ มันก็คือหน้ากากนั่นเองแต่มันดูไม่เหมือนหน้ากากแล้วมันเหมือนเอาอะไรไม่รู้เช็ดชู่แบบเราอะไรมาขาวๆมาแปะหน้า ดูไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะ ulti แบบ มันน่าจะมีควันอะไรเยอะกว่านี้น่าจะมีเอฟเฟกต์เยอะกว่านี้ โอเคแล้วก็บ่นต่อนะครับโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมานี่มานี่มานี่ ulti ตามสองหนึ่งกดเรียบร้อยแตก เฮ้อโอมา นี่ผมกด ulti แล้วเป็นไงมันดูไม่เปลี่ยนเลยเนาะมันมีแค่ควันแดงๆขึ้นมานะครับแล้วก็อิจิโกะใส่หน้ากากสีขาวแค่นั้นแหละมาผมว่าตัวโมเดลตัวละครเนี่ยสวยสุดแล้วดูเท่สุดแล้วดูแบบเป็นชุดโยมาทูสีดำๆนะ แต่เอฟเฟกต์นี่ก็เฉยๆนะเอฟเฟกต์ก็แดงๆก็เท่อยู่แต่ก็ยังไม่สุดขนาดนั้น ulti ก็แบบ drop มาก ulti drop มาก ulti แบบธรรมดาเลยแหละแบบไม่ค่อยมีอะไรเลย โอเคครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บมานี่อีอ้อยอีอ้อยคาป้อมเรียบร้อยโอ้โหอ้อยเล่นไม่รู้เรื่องอีกแล้วเล่นไม่ดูรุ่นอีกแล้ว นี่กูยมมาโทษนะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยมาลุมกูอีกแล้วหนีหนีหนีเฮ้ยเพื่อนมาช่วยแล้วลุมบวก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  อุ้ยโอ้โหเจ็บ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 มานี่ อุ้ยอุ้ยโอ้หนีมาจูแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลเรียบร้อยเพื่อนร้ายกูแล้ว ตายแตก
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.